สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าเมื่อนี้ก็นำแนวทางมัดรวมสีลาว มาแบ่งปันเช่นเคยเนาะเป็นของวันที่ 31 เดือน 12 2564เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิ้นปีแล้วเนาะจ้ามื้ออื่นกับปีใหม่แล้วกะขอให้พี่น้องท่านใดที่เขามารับชมแล้วมีโชคมีลาภรวยๆปังๆเนาะจ้ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตอนรับปีใหม่เนาะ เข้ากับมาเบิ่งผลวันที่ 30 กันก่อนเนาะจ้ะก่อนเราจะไปรับชมแนวทาง แนวทางก็มีเขามีลดปะปนกันไปในแต่ละมือเนาะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะ ส่วนผลวันที่ 30 เนาะลาวสตาร์967 กับ 85 9 มาตัวเด่นในหลักร้อยนะจ๊ะมาเด่นวิ่งเนาะเข้าเป็นเด่นวิ่งในหลักร้อยนะจ๊ะส่วน 67นะจ๊ะ67ก็หลุดไปเนาะ85 85หลุด น้อยวีเอาน้อยว่าสันโอ้แอดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะ แอดสับสนแล้วลาว VIP เนาะจ้ะลาว VIP 383หลุดเนาะจ้ะ73 73ก็หลุดเนาะลาวสตาร์ VIP 645 เข้าเด่นสีวิ่งรูดเนาะจ้ะเข้าเด่นสีวิ่งรูด มาตัวเจาะ452เด้งเนาะเขา2เด้งเนาะจ้ะบนล่างพี่น้องเอ้ยเลขอีหยังมาออกตัวเดียวกัน บนล่างจ้ะ45 45เนาะ ส่วนสามัคคี VIP 507 507หลุดไปเนาะ85 85กาหลุดเนาะจ้ะ สรุปเนาะจ้ะเขาลาวสตาร์ VIP เนาะมาเด่น4วิ่งรูด ได้ตัวเจาะ45บนล่างเนาะจ้ะเขา2เด้งเนาะส่วนตารางวันเนาะจ้ะ6ก็มาเนาะ6มา5มาเนาะจ้ะเนาะ1กับ2ไม่มาเนาะ เราก็มาลุ้นต่อตามต่อเนาะจ้ะของวันที่30เนาะ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะที่มีโชคมีลาภตอนรับปีใหม่กันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเขาไปสองเด้ง แนวทางวันที่ 31นะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ตัวเด่นเราจะให้เด่นที่ 28 เนาะ28 วิ่งรูด ส่วนตารางวันมี 7 3 0 6 สามารถจับ2ตัว3ตัวหรือว่าจะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้าถ้าบ่มักที่แอร์จับคู่ให้เนาะจ้ากับว่าเบิ่งกันตัวที่แอร์จับคู่ให้เนาะ มี20 23 26 27 80 82 86 87 6กับ9ย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะ มักคู่ใดชอบคู่ใดก็กลับหัวนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนสองตัวเน้นไปกลับเนาะจ้ะ ไปกลับทุกครั้ง ส่วนตัวเน้น ตัวเน้นก็จะมี 20 26 87 82 เนาะ เบิ่งแนวทางแล้วมีตัวมักตัวชอบบ่เนาะจ้า ถ้ามีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้เลยนะ นำไปเป็นแนวทางเนาะจ้า สำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วบ่ทันเป็นกำลังใจให้แอดมินก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ